สวัสดีครับวันนี้ช่อง Nanasara จะพาท่านไปเที่ยวที่เมืองสุโขทัยนะครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึงบริเวณด้านหน้าของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะขับไปด้านข้างเป็นบริเวณของที่จอดรถนะครับ อันนี้ผ่าน ขับมาด้านข้างของอุทยานด้านซ้ายนี่จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นโรงเรียนเมืองเก่านะครับด้านขวานี่ก็คืออาณาเขตของบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ก็จะขับไปในบริเวณที่จอดรถที่เป็นทางเข้านะครับ ผมจอดรถแล้วก็จะเดินไป ซื้อบัตร นะครับแล้วก็จะไปเช่าจักรยานปั่นนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีรถไฟฟ้าให้เช่านะครับเช่าก็ขับเองชั่วโมงละ200 บาทนะครับด้านขวามือจะเป็นรถไฟฟ้าสำหรับการเช่าขับนะครับ แต่เราไม่เลือกเช่ารถไฟฟ้าเราจะไปที่ บริเวณที่เช่าจักรยานนะครับด้านซ้ายจะเป็นที่ขายของที่ระลึกนะครับเสื้อผ้าแล้วก็ของเครื่องใช้ต่างๆอันนี้ผมมาถึงร้าน เช่าจักรยานแล้วนะครับร้านโอโอมนะครับจักรยานทุกไซส์ทุกขนาดนะครับก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ30 บาทนะครับยกเว้นจักรยานครอบครัวครับคันละ80 บาทนี่ผมก็ผ่าน ด่านมาแล้วค่าบัตรผ่านประตู ชาวไทยก็20 บาทนะครับจักรยานอีก10 บาทก็เป็น30 บาทเข้ามาด้านใน ถ้าปั่นมานะครับเราก็จะเจอวัดแห่งแรกก็คือวัดที่เป็นวัดใหญ่ในสมัยสุโขทัยวัดมหาธาตุนะครับ นี่ครับคือลักษณะวัดมหาธาตุเนี่ยผมก็จะ ยังไม่เข้าไปเห็นนักท่องเที่ยวเยอะเราจะปั่นรอบบริเวณของวัดมหาธาตุก่อนนะครับ ดูชมบรรยากาศช่วงนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2:30 นะครับอากาศ ร่มไม้ต้นไม้เยอะนะครับร่มรื่นปั่นจักรยานก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ด้านขวามือก็จะเห็นลักษณะของคูเมืองนะครับเป็นคลองเป็นคูเมือง สุโขทัยจะเป็นเมืองเก่าที่มีลักษณะของการทำคูเมืองถึง3ชั้นนะครับ ตอนรถเข้ามาก็จะเห็นลักษณะของทิวแนวคูเมืองอยู่นะครับอันนี้เป็นบริเวณเขตอุทยานนะครับ ซึ่งสุโขทัยนี่ก็ได้ ขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ แห่งแรกๆ3แห่งแรกของประเทศไทยก็มี อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยานะครับแล้วก็ที่เป็นธรรมชาติก็คือ อะไรห้วยขาแข้งนะครับห้วยขาแข้งที่ได้ขึ้นที่ว่าเป็นมรดกโลก สามแหล่ง แรกๆของประเทศไทยนะครับ ของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี่ก็เป็นมรดกโลก ที่ใช้ชื่อว่าประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารนะครับซึ่งก็จะประกอบด้วยเมืองกำแพงเพชรและเมืองศรีสัชนาลัยนะครับแล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้นะครับ นี่คือเป็นการขึ้นชื่อเป็นมรดกโลกคือจะพ่วงได้สามที่นะครับ3ที่ก็คือกำแพงเพชรศรีสัชนาลัย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับนี่ก็จะเป็น ลักษณะ เส้นทางนะครับนี่ครับก็จะเห็นด้านซ้ายก็จะเห็นลักษณะของคูเมืองคลองน้ำนะครับ เราก็จะปั่นจักรยานชมก็คือผมก็จะไม่ได้เล่าถึงประวัติศาสตร์มากมายนะครับเพราะว่าก็อ่านมาแค่คร่าวๆนะครับว่าจุดไหนเป็นจุดไหนจุดไหนเราควรจะไปชมนะครับ ในนี้ก็จะเป็นก็เรียกว่ามีที่ขึ้นชื่อเป็นมรดกโลก คือหลายแห่งนะครับในนี้ก็จะมีวัดต่างๆนะครับหลายที่นะครับถ้าเข้ามาด้านหน้าตรงโน้นเลยครับก็จะมี พระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ก็มีวัดมหาธาตุแห่งที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็จะมีวัดตะพังเงินวัดตะพังทองนะครับวัดศรีสวาย ผมน่าจะไปได้แค่ 3-4 วัดนะครับในวันนี้ นะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะขี่ชมให้เห็นบรรยากาศ ในโดยรอบในบริเวณอุทยานนะครับมีสระน้ำมีคลอง มีถนนมีต้น มะขามนะครับหมากขามนะครับในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเรียกหมากขาม นะครับต้นไม้ เยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ชมบรรยากาศ โดยรอบของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับก่อนที่เราจะไปแวะ วัดที่เป็นที่วัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยกรุงสุโขทัยก็คือ วัดมหาธาตุนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับขี่มาเต็มถนนเลยนะครับ เราขี่เลนซ้ายครับบ้านเขาคงจะขับรถเลนขวานะครับก็เลยขี่มาเต็มถนนก็ให้ ลูกชายลงข้างทางก่อน เราจะตรงไปด้านโน้นนะครับตรงขับตรงไปตรงโน้นเพื่อที่จะไป จุดทางเข้าวัดมหาธาตุนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณสองข้างทางนะครับในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ นี่ก็จะเห็นร่องรอยของ คลองน้ำนะครับ คลองน้ำในตัวเมืองเก่า เราก็จะไปจอดรถด้านหน้าโน้นนะครับเพื่อที่จะเดินเข้าไปในวัดมหาธาตุชมบรรยากาศภายในวัดมหาธาตุนะครับไม่มีทางเข้าอยู่นะครับ นี่ก็เป็นแผนผังวัดมหาธาตุครับเป็นภาพจำลองวัดมหาธาตุนะครับว่าถ้าสมบูรณ์แบบลักษณะวัดจะอยู่แบบไหนอย่างไรนะครับ นี่ครับเป็นภาพจำลอง เขาใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกทำขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินเข้าไป ในบริเวณวัดมหาธาตุนะครับก็ข้ามคลองโดยสะพานเนี่ยเขาสร้างไว้นะครับ จะเดินเข้าไปด้านใน อันนี้ก็เป็นทางเดินที่ เชื่อมมาน่าจะเป็นด้านหลังวัดนะครับดูแล้วนะครับเพราะด้านหน้าอยู่ด้านขวามือโน้นนะครับ อยู่ใกล้ๆกับทางเส้นทางที่จะไป อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงนะครับ อันนี้เป็นภายในบริเวณวัดมหาธาตุ ก็จะมีเจดีย์รายล้อมเจดีย์หลายองค์มากเลยนะครับ ผมก็จะเดินถ่ายภาพให้เห็น ลักษณะภายในวัดให้เห็นเจดีย์นะครับเป็นศิลปะสมัยสุโขทัยตอนต้นนะครับ ในหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ พบว่า วัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยตอนต้นนะครับ ในราวพุทธศักราช 1835 นะครับ เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นพระวิหารหลวงในสมัยนั้นนะครับ เจดีย์ในวัดมหาธาตุนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ประธานนะครับ จะตั้งอยู่ตรงกลางวัด แล้วก็จะมีนี่ครับ ตั้งอยู่ตรงกลางวัด แล้วก็จะมีเจดีย์ หลายล้อมรอบนะครับโดยเจดีย์ตรงกลางก็จะเป็นลักษณะของเจดีย์แบบ ดอกบัวตูมหรือที่เรียกว่าพุ่มข้าวบิณฑ์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเสาศิลาแลงนะครับ ศิลาแลงนี่ก็เป็น วัสดุในธรรมชาตินะครับ ที่มีลักษณะคล้ายหินสีแดงสีส้มสีน้ำตาลนะครับ เมื่อกี้ก็จะเห็นลักษณะของศิลาแลงครับเป็นรูพุนนะครับ คือศิลาแลงถ้าอยู่ในดินถ้าไม่โดนอากาศเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่ได้แข็งมากนะครับ ก็ไม่ได้นุ่มนะครับ แต่ก็สามารถใช้ วัสดุอย่างอื่นตัดตกแต่งได้นะครับ พอมันทิ้งโดนความร้อนนานๆเข้ามันจะแข็งนะครับเนี่ยอยู่อันนี้เป็นเจดีย์ ภายในวัดมหาธาตุนะครับ ก็จะมีหลายองค์มากเลยนะครับ ผมก็จะเดินไปตามทางเดินนี้นะครับ แล้วก็จะถ่ายทอดบรรยากาศ ภายในวัดมหาธาตุนะครับ ให้เห็นสภาพภายในวัดนะครับ แล้วก็ลองนึกจินตนาการดูในสมัยก่อนนะครับ คงจะมีความงดงามนะครับ แล้วก็ใหญ่โตมาก ในสมัยสุโขทัยนะครับ นี่ครับทางเดิน ด้านไกลๆโน้นก็จะเป็นเสา น่าจะเป็นเสาของพระวิหารนะครับ เสาศิลาแลงยังเป็น รูปร่างอยู่นะครับ แล้วก็ลายล้อมด้วยเจดีย์ ประธานเจดีย์บริวารนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับนี่เขาก็จะมีพระประธานอยู่ด้านใน บริเวณโดยรอบก็จะมีนะครับเสาวิหารที่ทำจากศิลาแลงนะครับ ก็จะมีฐานของวิหารนะครับ ผมก็จะเดินไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปดูที่วิหารอีกหลังนะครับ ที่เรามองเห็นตอนแรกนะครับ วิหารแต่ละที่ก็จะมีชื่อเรียกนะครับ ตามพระประธาน ในพระวิหารนะครับ แต่ ก็เชิญชวนให้มาอ่านศึกษาเองนะครับ ผมก็จำได้ไม่หมดนะครับ ก็จะถ่ายภาพให้เห็นบรรยากาศภายในวัดมหาธาตุแล้วก็ให้เห็น วิหารให้เห็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ประธานแล้วก็เจดีย์บริวารที่รายล้อมรอบเจดีย์ประธานนะครับ ซึ่งก็มีความงดงามนะครับ ใครที่ชอบด้านศิลปะ นะครับ ในสมัยสุโขทัย เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาได้นะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยก็อุทยานนะครับ ประวัติศาสตร์สุโขทัยก็จะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ห่างจากตัวเมืองสุโขทัย ประมาณ 12 กิโลนะครับ ออกมาทาง ที่จะไปจังหวัดตาก เส้นทางไปจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ชมบรรยากาศในภายในวัดนะครับ แล้วก็จะเดินออกทางด้านโน้นนะทางออกนะครับ ออกมาเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวครับ น่าจะเป็น นักศึกษาหรือกลุ่มทัวร์ไม่แน่ใจนะครับ เห็นมีไกด์นำเที่ยวบรรยายถึงลักษณะของศิลปะของเจดีย์นะครับ ก็เลยเดินหลบเลี่ยงออกมาทางด้านนี้ แล้วก็จะ ข้ามสะพานที่เราเข้ามานะครับ ตอนที่เราเดินเข้ามานะครับ นี่ก็จะให้เห็นบริเวณคลองล้อมรอบ วัดมหาธาตุนะครับ คลองอันนี้ก็ไม่มีน้ำน้ำแห้งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากวัดมหาธาตุแล้วนะครับ ก็จะถ่ายให้เห็นบริเวณด้านข้างวัดมหาธาตุนะครับ อันนี้เป็นคลองที่กั้นระหว่างถนนกับวัดมหาธาตุ เราก็จะปั่นจักรยานนะครับ ไปด้านหน้าบริเวณถนนเส้นด้านหน้านะครับ อ้าวเจอนักท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับน่าจะเป็นกลุ่มเดิมที่เราสวนทางในตอนแรกนะครับเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ขี่กันมาเต็มถนนนะครับ บ้านเขาคงขี่รถเลนขวานะครับ มาเจอบ้านเราขี่รถเลนซ้าย เดี๋ยวก็จะปั่นจักรยานออกไปบริเวณเส้น ด้านหน้าวัดนะครับนี่ครับด้านหน้าวัดเราก็จะไป เก็บภาพนะครับเก็บภาพบริเวณหน้าวัดที่เป็นลานกว้างๆนะครับ ก็จะเห็นเจดีย์องค์ใหญ่ เจดีย์ประธานองค์ใหญ่นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เราจะมีเจดีย์บริวารล้อมรอบอยู่ นะครับอันนี้บริเวณฝั่งตรงกันข้ามกับวัดนะครับ เป็นสวนต้นตาลนะครับ
คือไฮไลท์ตรงวัดมหาธาตุนะครับ ต้องมาถ่ายภาพตอนเย็นตะวันตกดินครับ จะสวยงามมากนะครับ เป็นไฮไลท์ที่ นักท่องเที่ยวแนะนำกันมานะครับ นี่เรามาช่วงประมาณเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ยังตะวันยังไม่ตกดินนะครับ ตะวันตกด้านโน้นนะครับ จะสวยงามมาก อันนี้ผม เดินมาดูต้นตาลบริเวณตรงข้ามกับวัดมหาธาตุ เราก็จะปั่นจักรยานบนถนนเส้นนี้โน้นนะครับ ตรงไปบริเวณอนุสาวรีย์นะครับนี่ครับ ลานด้านหน้า อนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ก็จะไปกราบพ่อขุนรามคำแหง แล้วก็จะ ปั่นจักรยานออกจากจุดนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปกราบพ่อขุนรามคำแหงก่อนนะครับ กราบพ่อขุนรามคำแหงเสร็จแล้วเราก็จะปั่นจักรยานนะครับ ไป อีกบริเวณหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดสำคัญของเมืองสุโขทัยนะครับ ก็คือ ศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองโบราณของ ครั้งที่เป็นกรุงสุโขทัยนะครับ ก็จะปั่นไปตามถนนเส้นทางก็อยู่ไม่ห่างจาก อนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงมากนักนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดมหาธาตุด้วยนะครับ ก็จะมองเห็นวัดมหาธาตุอยู่นะครับเป็นถนน ก็จะมี ของน้ำกั้นอยู่นะครับ ก็จะไปนะครับด้านหน้านี้นะครับ จะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ ในสมัยของครั้งกรุงสุโขทัยนะครับ นี่ก็เป็นป้ายศาลหลักเมืองนะครับ ของกรุงสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสักการะศาลหลักเมือง สักการะเสร็จแล้วก็จะให้เห็นภาพบริเวณรอบๆศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ต่อกันอีกคลิปนึงนะครับ กับอีกวัดอีก 2-3 ที่นะครับ ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ